ว่าพักเซาเมื่อยหว่าง 10 เทื่อนี่ล่ะ นี่ หาแนวมางัดเว้ย มันหนีบเลื่อยติล่ะครับ นี่ก็งัด เอ้ย นี่ นั่งไว้พร้อม นั่งพร้อม เลื่อยพร้อม มันสิเดอดากฟงไปพุ้นซะแล้วเนาะ โอ้ย บ่ขาดจักเทื่อนี่นะมึง เอ้ย นี่ นี่ ถึงไม้ยางมันสิเบา แต่ก็อย่าพยายามพากันอย่าไปแบกเด้อครับเด้อ เพื่อมันเกิดอันตราย เป็นห่วง <laughs> คือผมชินแล้วครับ นี่ แบก ใส่รถไว้นะ อีกอันหนึ่ง เฮ้ย จับ ปะ จึ๊ด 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 เฮ้ย นี่ ไป โอ้ย ท้าวเป็นจั่งใดล่ะ โอ้ย ใกล้สิแล้วละแม่นี่ มา เดี๋ยวแม่สิซอย <laughs> เพิ่นเป็นห่วงลูกเพิ่นเด้ล่ะนี่ เห็นลูกเสียไปโดน <laughs> ก็เลยมาตัดซอย นี่ ตัดสองคนกับแม่ก็แล้ว <laughs> นี่ ได้ท่อนบักใหญ่หนึ่ง <laughs> ขึ้นรถเลยแม่ ขึ้นรถเลย เอ๊ะ จะ มันของเสียลูกไว้ฮะ นี่ นี่